สวัสดีครับเหล่าคนรักเทคโนโลยีและสาวก Apple ทั้งหลาย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับกำรับการเดินทางสุดมันบนรถไฟเห่าสายเทคโนโลยี เพราะ Apple กำลังจะเปิดตัวนวัตกรรมสุดล้ำ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว การเปิดตัว iPhone สิบหก ใกล้เข้ามาแล้ว และเรามาเพื่อบอกข้อมูลวงในว่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นกันบ้าง เตรียมกระเป๋าเงินของคุณให้พร้อม เพราะคุณจะต้องอยากอัปเกรดแน่นอน คุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นในอากาศไหม นั่นคือเสียงของแฟน Apple หลายล้านคนที่กำลังกลั้นหายใจ รอคอยให้ทีมคุกเดินขึ้นเวทีและพูดคำคำ magical ว่า one command more thing นั่นก็คือ one more thing เราได้เห็นภาพหลุดกันมาบ้างแล้ว และตอนนี้ช่วงเวลาแห่งความจริงใกล้เข้ามาแล้ว นี่มันมากกว่าแค่การเปิดตัวโทรศัพท์นะคน แต่มันคือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลยล่ะ หยิบ Apple Pencil ของคุณสวม AirPods ให้พร้อม แล้วไปดำดิ่งสู่อนาคตของเทคโนโลยีกัน จดวันเวลา ตั้งนาฬิกาปลุก หรือแม้แต่เคลียร์ตารางงานของคุณ เพราะคุณจะไม่อยากพลาดสิ่งนี้แน่นอน งานเปิดตัว iPhone Support ของ Apple จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน ที่สำนักงานใหญ่ในคูเปอร์ติโน รัฐแคลิฟอร์เนีย ถูกต้องแล้วทุกคน เรากำลังจะกลับไปยังที่ที่ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน คุณไม่จำเป็นต้องบินไปคูเปอร์ติโนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ งานจะเริ่มเวลาเที่ยงคืนตรง นั่นคือเที่ยงคืนตามเวลาตะวันออก ซึ่งหมายความว่าชาว West Coast สามารถอยู่ดึกได้ และชาว East Coast อาจต้องดื่มกาแฟเพิ่มอีกแก้ว ปีนี้มีข่าวลือว่าธีมของงานคือนวัตกรรมที่คุณสัมผัสได้ ฟังดูน่าเบื่อไหมนะ แต่ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน Apple ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์ที่สวยงาม และอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ดังนั้นเราจึงคาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับค่ำคืนแห่งความประหลาดใจ ความตื่นเต้น และอาจจะมีน้ำตาแห่งความปิติบ้าง โอเค อาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวก็ได้ อย่างที่เขาพูดกัน ยิ่งมากยิ่งสนุก และ Apple ก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ในปีนี้ด้วย iPhone รุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่หนึ่ง ไม่ใช่สอง แต่ถึงสี่รุ่นด้วยกัน ถูกต้องแล้วถึงสี่โอกาสในการอัปเกรดเป็นรุ่นล่าสุดและดีที่สุด อย่างแรก เรามี iPhone สิบหก รุ่นมาตรฐานของเจเนอเรชันใหม่ คาดหวังโปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น กล้องที่ดีขึ้น และอาจจะมีการปรับแต่งดีไซน์เล็กๆน้อยต่อไป คือ iPhone สิบหก Plus เพราะใหญ่กว่าย่อมดีกว่าเสมอ ใช่ไหมล่ะ หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นสำหรับทุกความต้องการในการเลื่อนและสตรีมของคุณ แต่อย่าเพิ่งไปไหน เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ สำหรับมืออาชีพและผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ เรามี iPhone สิบหก Pro มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับระบบกล้องใหม่ที่น่าทึ่ง อาจจะมาพร้อมกับเลนส์ Periscope ด้วยซ้ำ และสุดท้าย iPhone สิบหก Pro Max ที่ใหญ่ที่สุดและยอดเยี่ยมที่สุด หากคุณต้องการสิ่งที่ดีที่สุด นี่คือโทรศัพท์สำหรับคุณ สีใหม่ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ดีขึ้น รอลุ้นกัน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ Apple กำลังจะเขย่าวงการอีกครั้ง ช่วงที่สี่พลิกโฉมนาฬิกาบนข้อมือคุณ มันคงจะไม่ใช่งาน Apple Event ถ้าไม่มีของสวยๆงามๆมาประดับข้อมือ ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องแล้วทุกคน นอกจาก iPhone สิบหก แล้ว เรายังคาดหวังว่าจะได้เห็น Apple Watch รุ่นใหม่ที่สวยงามอีกด้วย เตรียมตัวอัปเกรดนาฬิกาของคุณให้ดูดีขึ้น มีข่าวลือว่า Apple Watch Series เก้าจะเปิดตัวในงานนี้ โปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น แน่นอน การติดตามสุขภาพและการออกกำลังกายที่ดีขึ้น แน่นอนอยู่แล้ว เราอาจจะได้เห็นหน้าปัดและสายนาฬิการุ่นใหม่ๆ เพื่อปรับแต่งสไตล์ของคุณ และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและความทนทาน ก็ยังมี Apple Watch เอส อี มันเหมือนกับ Apple Watch แต่แข็งแกร่งขึ้น และพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ เราไม่แน่ใจว่าจะมี เอส อี รุ่นใหม่ในปีนี้หรือไม่ แต่ Apple ชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักการออกกำลังกาย แฟชั่นนิสต้าที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี หรือแค่คนที่ต้องการบอกเวลาอย่างมีสไตล์ Apple ก็มีให้คุณครบครัน ช่วงที่ หก อย่าพลาดอนาคต นี่คือทั้งหมดที่เรามีในวันนี้ งานเปิดตัว Apple iPhone 16 กำลังจะเป็นที่น่าจดจำ iPhone ใหม่ Apple Watch รุ่นใหม่ iOS สิบแปด และใครจะไปรู้ว่า Apple ยังมีอะไรเด็ดๆซ่อนอยู่อีกบ้าง นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แต่มันคือการมองเห็นอนาคตของเทคโนโลยี มันเป็นโอกาสที่จะได้เห็นสิ่งที่ Apple ซุ่มทำอยู่ในห้องทดลองลับ และได้สัมผัสกับกับอุปกรณ์ที่จะกำหนดวิถีชีวิตการทำงาน และการเล่นของเราแล้ว คุณจะรับชมงานแบบสดๆและเป็นส่วนหนึ่งของความตื่นเต้นนี้ได้อย่างไรง่ายมาก ไปที่เว็บไซต์ของ Apple หรือช่อง YouTube ของพวกเขา ในวันที่ สิบ กันยายน เวลาเที่ยงคืน ตามเวลาตะวันออก แล้วเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความตื่นตาตื่นใจ เชื่อผมเถอะ คุณจะไม่อยากพลาดสิ่งนี้